เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นประสบการณ์การทำบุญ การอุทิศบุญ และเรื่องราวของวิญญาณ เป็นเรื่องราวการทำบุญซึ่งยิ่งทำบุญก็ยิ่งทำให้เธอนั้นทุกข์มากยิ่งขึ้น เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบทำบุญ แต่คิดว่าทำไมการทำบุญแล้วชีวิตของตัวเองนั้น จึงไม่ได้ดีขึ้นเลย ลองมาฟังกันดูค่ะ การอุทิศบุญโดยที่เราไม่เข้าใจ และไม่มีความรู้ก็สามารถทำให้ชีวิตของเรานั้น เจอความทุกข์ได้ เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่นำมาเล่า จึงจะขอสมมุติตัวละครในเรื่องนี้ ให้ชื่อว่าเปรมจิต เปรมจิตเป็นแม่ม่าย มีลูกติดหนึ่งคน และเธอมีอาชีพค้าขายตามตลาดนัด ดังนั้นการที่เช่าบ้านอยู่ในบ้านสวนแบบที่เธอกำลังอยู่นี้ จึงนับว่าเป็นวิถีชีวิตที่เธอชอบมาก กลางคืนกลับมานอนด้วยความสงบสุข กลางวันออกไปขายของตลาดนัด เหตุผลสำคัญเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เปรมจิตชอบการอยู่ที่นี่ก็คือ ผู้คนที่นี่ชอบทำบุญ และนั่นก็ทำให้เธอนั้นได้มีโอกาสที่จะไปทำบุญกับเพื่อนฝูงได้มากขึ้น ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ถูกจริตของเปรมจิตเป็นอย่างมาก เมื่อมาอยู่ที่นี่ เปรมจิตจึงมีกิจกรรมการทำบุญบ่อยครั้ง และต่อมา เธอก็ได้ตั้งจิตสวดมนต์และภาวนาทุกวันด้วยความศรัทธาและเชื่อมั่นในบาปบุญชาตินี้และชาติหน้า และด้วยความหวังว่าชีวิตจะดีขึ้นจากการทำทานถือศีลและภาวนา เปรมจิตทำอย่างมีวินัยที่สุด เธอไม่เคยเว้นแม้แต่วันเดียว ในการที่จะสวดมนต์ นั่งสมาธิ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล การถวายผ้าไตรจีวรเมื่อมีโอกาส การถวายสังฆทาน สิ่งใดที่เธอทำได้ มีแรงพอที่จะทำได้ เธอก็จะทำด้วยแรงศรัทธาที่มีอย่างเต็มเปี่ยม และทุกครั้งก็จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวร ให้เทวดาและวิญญาณ ไปให้ในทุกๆวิญญาณ ไม่เว้นแม้กระทั่งวิญญาณที่อยู่ในบ้าน วิญญาณที่อยู่นอกบ้าน วิญญาณสรรพสัตว์ เปรต วิญญาณเร่ร่อน วิญญาณทั้งหลาย เธอก็จะให้ไปหมด อุทิศให้ไปหมดในทุกๆครั้ง แต่ยิ่งทำบุญยิ่งอุทิศบุญ ชีวิตกลับยิ่งแย่ลง เกิดอาการป่วยเรื้อรัง ลูกก็ป่วยไปด้วย ทำให้สงสัยว่าตัวเองนั้นทำผิดเรื่องอะไร ทำแบบไหน ทำสิ่งใดที่มันไม่ถูก แต่ก็ยังศรัทธาในการทำบุญ ไปหาหมอกี่หมอ อาการก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย กลับยิ่งมีอาการอื่นแทรกซ้อน ชีวิตรู้สึกว่าหดหู่ยิ่งขึ้น แต่ไม่มีทางพึ่ง ไม่มีที่พึ่ง ก็ไม่รู้จะพึ่งอะไร สิ่งเดียวที่พอจะทำให้สบายใจได้ นั่นก็คือการสวดมนต์ การนั่งสมาธิภาวนา เมื่อสวดมนต์ เมื่อสมาธิภาวนาเสร็จ ก็ต่อด้วยการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ทำเช่นนี้มิได้ขาด นับว่าบุญยังมี วันหนึ่งเปรมจิตได้ไปทำบุญกับพระผู้ปฏิบัติดี ก็ได้ไปสนทนา และเล่าถึงเรื่องราวของตัวเองให้ท่านฟัง เมื่อพระนั้นท่านได้รับฟัง ท่านก็ได้ถามว่าบ้านหลังนั้นนั้น มีใครเคยอยู่บ้าง เปรมจิตก็ได้ไปไต่ถามเจ้าของบ้าน ได้ทราบว่าบ้านหลังนั้น เคยมีคนตายอยู่ในบ้าน ซึ่งเปรมจิตนั้นไม่เคยรู้มาก่อน เปรมจิตทำบุญทุกครั้งก็จะอุทิศให้วิญญาณที่อยู่ในบ้าน ปรากฏว่าเจ้าของบ้านได้เล่าให้ฟัง เจ้าของบ้านคนเดิมนั้น เป็นคนที่ไม่เคยทำบุญมาเลย เมื่อตายไป หลวงพ่อบอกว่า วิญญาณที่อยู่บ้านหลังนั้น เขาตายไปโดยที่ตัวเขาเองนั้นไม่ได้รับบุญอะไรเลย เขาเป็นวิญญาณที่ไม่เคยมีบุญ เขาไม่เคยได้สั่งสมบุญอะไรไว้เลย และถึงแม้ว่าเขาจะมีญาติที่ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ในตอนที่เขาเสียชีวิต แต่การอุทิศบุญนั้น อุทิศไม่ถูกวิธี ทำให้เขานั้นไม่ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลที่ญาติอุทิศให้เลย จึงเป็นวิญญาณที่อ่อนแรงหิวโหย สิงสถิตอยู่ในบ้านนี้แบบไม่มีกำลัง ในโลกของวิญญาณ หากไม่มีใครอุทิศส่วนบุญให้นั้น จะไม่สามารถที่จะไปรับของผู้ใดหรือไปหยิบฉวยของผู้ใดได้เลย บุญที่เปรมจิตได้ทำทุกวัน และอุทิศส่วนกุศลให้อย่างถูกวิธีทุกวัน ก็ทำให้เขานั้นได้รับผลบุญจากดวงจิตที่ไม่มีเรี่ยวมีแรง ไม่มีอิทธิฤทธิ์ ไม่มีฤทธิเดช เมื่อได้รับบุญกุศลจากเปรมจิต ก็ทำให้ เขานั้นกลายเป็นวิญญาณที่มีฤทธิ์มีเดชมากขึ้น เพราะบุญกุศลที่เปรมจิตทำทุกวันนั้น เป็นบุญที่มาจากจิตที่บริสุทธิ์ และ ได้รับทุกๆวัน เป็นพลังบุญที่มาก และส่งผลให้เขานั้นกลายเป็นวิญญาณที่มีฤทธิ์มีเดชมากยิ่งขึ้น แต่ด้วยความที่เขานั้น ไม่ใช่ดวงจิตที่มีพื้นฐานแห่งคุณธรรม เขาก็เลยไม่รู้สึกรู้สา ไม่รู้สำนึก ไม่มีจิตที่จะขอบคุณ หรือไม่มีจิตที่จะสำนึกในบุญคุณ ที่เปรมจิตนั้น ได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เขาเลย และวิญญาณตนนี้นั้น ตายก่อนที่จะหมดอายุจริง จริงๆแล้ว เขายังไม่ถึงคาด ยังไม่ถึงเวลาที่เขาตาย เหตุที่เขาตายนั้น เพราะนายเวรนายกรรมเก่าตั้งแต่อดีตชาติ ตามมาจองเวรจองกรรมจนเอาชีวิตเขา และด้วยเหตุที่เขาไม่เคยทำบุญเลย เมื่อไม่มีบุญก็ไม่สามารถที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเพื่อที่จะให้เขานั้น ปลดปล่อยและอโหสิกรรมให้ หรือผ่อนกรรมหนักให้เป็นกรรมเบา ผ่อนวิบากกรรมให้เป็นกรรมที่น้อยลงได้ เมื่อเจอวิบากกรรม จึงเป็นวิบากกรรมที่ทำให้ถึงชีวิต และด้วยความผูกพันกับบ้าน ก็จึงสิงสถิตอยู่ในบ้านหลังนี้มาเป็นเวลานาน ก่อนหน้านั้นก็อยู่แบบวิญญาณที่ไม่มีอะไร แต่เมื่อเปรมจิตมาอยู่และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ก็ทำให้เขาเป็นวิญญาณที่มีพลังแรงขึ้น แต่เจ้ากรรมนายเวรของเขานั้นสิ เขาไม่พอใจเราที่เรานั้นไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ วิญญาณตนนี้ เพราะเจ้ากรรมนายเวรเขานั้นยังแค้นเคืองอยู่ เมื่อเจ้ากรรมนายเวรเขาเห็นวิญญาณนี้มีความสุข มีความสบาย เขาจึงมาเพ่งเล็งเอาที่เรา นี่เรียกว่าการอุทิศบุญอย่างไม่รอบคอบ เพราะวิญญาณผู้ที่สิงสถิตอยู่ในบ้านหลังนั้น ที่เป็นเจ้าของบ้านเดิมนั้น เขายังไม่มีสิทธิ์ที่จะ เสวยบุญใดๆทั้งสิ้น บางวิญญาณนั้นยังไม่ถึงวาระที่สมควรหลุดจากกรรมที่สนองอยู่ หากเราอุทิศบุญแจกไปทั่ว โดยไม่รู้ว่าใครสมควรได้รับหรือไม่ ก็จะส่งผลให้เรานั่นแหละ ที่จะต้องเป็นผู้ได้รับผิดชอบเศษกรรมนั้นด้วย ในการอุทิศบุญ จำเป็นที่จะต้องกำกับคำอธิษฐานเพิ่มไปว่า ขออุทิศให้ เอ่ยชื่อไป และอย่าลืมกำกับว่าผู้ที่สมควรได้รับและไม่กระทบใครให้เดือดร้อน นี่เป็นเรื่องที่เราควรที่จะจดจำไว้ในการอุทิศบุญทุกครั้ง การแจกบุญไปทั่วบริเวณ จำเป็นที่จะต้องเอ่ยคำนี้ กำกับทุกครั้ง เรียกว่าถ้าฉันใจดีมีบุญเยอะแจกแบบสาดกระจาย ก็ต้องไม่ลืมที่จะกำกับคำว่า ผู้ที่สมควรได้รับ และไม่กระทบใครให้เดือดร้อน นั่นก็จะทำให้วิญญาณที่กำลังชดใช้กรรมอยู่ ก็จะได้ไม่ได้รับบุญของเรา และเราก็จะไม่เดือดร้อน ไม่ต้องรับผิดชอบเศษกรรมของเขาด้วย ส่วนวิญญาณใดหากสมควรได้รับ เขาก็จะได้รับบุญของเราไปแบบสบายๆ เท่านี้เอง สำหรับวิญญาณใดที่ตายก่อนวัยอันสมควรนั้น จะไม่ได้รับการพิพากษาจากยมบาล คือท่านก็จะยังไม่มานำวิญญาณเราไปพิพากษานั่นเอง ก็จะกลายเป็นวิญญาณที่เร่ร่อน หรืออาจจะสิงสถิตอยู่ที่ใดที่หนึ่ง อย่างเช่นวิญญาณตนนี้ที่สิงสถิตอยู่ในบ้าน นั่นเป็นวิญญาณที่ตายก่อนวัยอันควร ตายเพราะเจ้ากรรมนายเวรจองกรรมจองเวร นี่คือเรื่องราวของการอุทิศบุญที่เป็นประสบการณ์ที่เปรมจิตนั้น อยากจะนำมาแชร์ เพื่อจะให้เรานั้นได้มีความระมัดระวัง มีความรอบคอบ ในการที่จะอุทิศบุญให้กับวิญญาณโดยทั่วๆไป หากจะมีใจที่เมตตาอยากที่จะอุทิศบุญให้กับ วิญญาณรอบๆบ้านหรือที่ใดก็ตาม เราจะต้องเน้นกำกับว่า วิญญาณนั้นที่เราอุทิศให้นั้น เป็นผู้ที่สมควรที่จะได้รับ การอุทิศบุญในครั้งนี้ และ จะไม่ส่งผลร้ายต่อผู้อื่น ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เรื่องการอุทิศบุญ จึงเป็นเรื่องที่เราสมควรที่จะเรียนรู้ และนำมาใช้ปฏิบัติให้ถูกวิธีเพื่อที่จะ ได้อุทิศผลบุญให้ชีวิตเรานั้นดีขึ้น ถ้าเกิดว่าเราอุทิศผลบุญไม่ถูกวิธี ก็มีโอกาสที่จะทำให้เรานั้นพลอยได้รับเศษกรรมจากเจ้ากรรมนายเวรที่เขาไม่พอใจที่เรานั้นไปช่วยลูกกรรมของเขาให้ลูกกรรมของเขานั้นพ้นจากกรรมที่สมควรจะได้รับนั่นเอง หากชีวิตเรานั้น เรารู้สึกว่าตัวเรายิ่งทำบุญ แต่ทำไมชีวิตเรายิ่งแย่ลง ก็ลองทบทวนว่าการทำบุญของเรานั้น การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลของเรานั้น ถูกต้องดีแล้วหรือยัง รอบคอบดีแล้วหรือยัง นำไปปรับใช้เพื่อให้คุณนั้น จะได้ หลุดพ้นจากเศษกรรมที่บางทีเราอาจจะทำไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนจบคลิป ขอให้ทุกท่านนั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมดั่งใจหวัง หากแม้อุทิศผลบุญผลกุศลในครั้งใด ก็ขอให้สมมาตรปรารถนาไม่มีอะไรที่จะมาทำให้ชีวิตของคุณนั้นเกิดปัญหาได้ ขอให้คุณนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเอง เป็นกำลังใจให้ทางช่องนำสาระดีๆมาเผยแพร่ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้นำสาระดีๆมานำเสนออีกต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ